Bosso Gaming นะฮะวันนี้มาอยู่กับ Zenless Zone Zero ในตัวละครใหม่แจกฟรี rank S อย่าง Harumasa นะครับ วันนี้เราก็จะมา guideline นะครับ เล่นตัวละครแจกฟรี rank S ที่ บอกว่าโหดไหมผมว่าถ้าอัพเต็มนี่โหดนะ ใครที่ขาด ดี พี เอส สายฟ้านะครับ บอกเลยว่าเอามาเล่นได้นะครับ สามารถเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆของเกมได้นะครับ ถ้าเลเวลตันนะครับ โอเค ก็วันนี้จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ อธิบายย่อยๆไปก่อนนะครับ ว่า ควรอัพอะไรบ้างนะครับ ก็ Harumasa ควรเน้น crit rate กับ crit dam ครับ แล้วก็ attack นะครับสามอย่างเนี่ยนะครับ เป็นสายสายฟ้าโจมตีรุนแรงนะ ใช้อาวุธเป็นดาบคู่กับธนูนะครับ ตัวนี้ก็ผมอัพได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ตันนะ skill ก็ให้อัพ skill ที่เอ่อ skill skill หนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ skill หนึ่งดิ skill สองนะครับหลบหลีกนะครับ ตัวหลบหลีกนะครับ อยู่ไหนวะ ตัวหลบหลีกเนี่ยจะเพิ่ม เอ่อ นี่นะครับ อยู่ไหน แป๊บหนึ่งทุกคน มันมันมันตันแล้วอะ เราจะไปดูยังไงวะ พอมันตันแล้วมันมันดูไม่ได้เหรอครับ อ๋อโอเค มันตันแล้วมันมันมันดูไม่ได้ครับ โอเค ไม่เป็นไร ให้อัพ skill หลบหลีกนะครับ เพราะว่า skill หลบหลีกเนี่ยเนี่ยการพุ่งโจมตีนะครับ มันจะนับเป็นการพุ่งโจมตี ตัวนี้ damage จะเกิดจากตรงนี้นะครับ การพุ่งโจมตีของตัวนี้ก็คือใช้ดาบฟันนะครับ เอ่อ แต่ก่อนที่เราจะพุ่งโจมตีได้เนี่ย เราต้องเราต้องสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สร้าง เอ่อ ถ้าใช้ภาษาภาษาในเกมเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นสายฟ้านะ Electro Poison นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Electro Poison เนี่ยเออเขาเรียกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน โทษที ผมจำภาษาไม่ได้วะ Electro Quiver นะครับเนี่ยเห็นไหม Electro Quiver นะครับ การจะสร้าง Electro Quiver ได้ก็คือต้องโจมตีปกติถึง ห้า ขั้นนะครับ ก็อย่าสร้างขึ้นมา หรือ กด skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็อย่าสร้างขึ้นมาได้แล้วครับ แล้วก็ skill ต่อเนื่องก็สร้างขึ้นมาได้ครับ เวลาสลับตัวมานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะสร้างได้ก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะ Anomaly อะไรก็ได้นะครับ ก็จะสร้างมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือจะแรงตรงที่เราจะเน้นไปที่เอ่อการใช้ดาบฟันนะครับ จะแรงแรงมากนะ เพราะฉะนั้นเราควรอัพ skill หลบหลีกพุ่งโจมตีให้เต็มนะครับผม อีก skill ที่แรงก็คือ skill ulti ครับ ulti นี่ สามพัน เลยนะ ที่เลเวลสิบเอ็ดนะครับ ผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ulti ก็แรงนะครับตัวนี้ โอเค ประมาณประมาณนี้นะครับ มาดู buff ก่อน buff เอ่อถ้าในตัวละครมีตัวละคร stun หรือตัวละครผิดปกติเนี่ย Harumasa นะครับโจมตีอยู่ในศัตรูที่อยู่ในภาวะ stun หรือสถานะ anomaly นะครับ เขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ใช้ Harumasa ยืนยาวๆนะ เราจะเอาโผล่มาตอนเขาติด stun หรือว่ามอนติด stun หรือว่ามอนติดสถานะนะครับ แล้วก็ เมื่อ Harumasa ยิง Feeling เอ่อ Feather เนี่ย ศัตรูที่อยู่ในภาวะ stun นะครับ หรือ Anomaly เนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ Electro Poison ให้แก่ศัตรูดังกล่าวสองขั้นก็คือแรงขึ้นนั่นเองหลักๆแล้วสรุปง่ายๆนะครับก็คือ ก็คือโจทย์หลักๆเลยก็คือ เอา Harumasa มายำมอนตอนที่มอน stun หรือว่ามอนติด เอ่อสถานะนะครับ ประมาณนี้โอเค ส่วนทีมที่ผมจะใช้ก็ตอนนี้มีตัว stun เรียบร้อยละก็คือฉิงยี่นะ ฉิงยี่เป็น stun สายฟ้าครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเซตนะครับ เซตเอามา buff โล่ให้แล้วก็ buff เอ่อความชำนาญ anomaly นะครับ จะได้ติดสถานะไวขึ้นนะ
俺を呼べ。
เป็นสายฟ้าล้วนเลยนะครับ โอเคมาดูกัน
出撃可能。
เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ให้กัน
僕の同僚にしてよ。
เล่น map สายฟ้าให้ดูนะครับ ไหนๆก็อัพของไม่ครบ อ่ะโอเค มาเล่นท้าทายมืออาชีพนะครับ มาดูห้องนี้ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่แพ้สายฟ้านะ อ่า ดูดีๆก่อน แพ้น้ำแข็งกับอีเทอร์นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาสายฟ้ายำมาครับ แบมบูที่ใช้ก็เป็นแบมบูสายฟ้าครับ สายฟ้าล้วนเลยนะครับ หลักๆแล้วผมจะเก็บ พลังงานไว้นะ พลังงานกับ ulti ไว้ใช้ตอน มอน stun นะครับ เพราะว่าเรามีฉิงยี่อยู่ เรามีตัว stun อยู่นะครับสำคัญมาก ควรเล่นกับตัว stun นะครับตัวนี้ โผล่มาฉิงยี่ stun นะครับ แล้วก็เซตมา เซตมาใส่เกราะครับ เห็นไหมครับ เห็นไอ้ก้อนกลมๆไหม ถ้าก้อนกลมๆมีเนี่ย เราสามารถกดเล็ง กดเล็งแบบนี้ได้ แล้วก็เข้าไปฟันได้ครับ แล้วก็กด skill อี เอ็กซ์ นะครับ มันก็ยังมีลูกกลมๆสายฟ้ามา แล้วก็เราก็จะเข้าไปฟันได้ครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ
配置についた。
ประมาณนี้ แต่หลักๆแล้วเราต้อง ถ้าจะให้ดีควรควรเล่นตอนมอน stun ครับ ควรเล่นตอนมอน stun อุ๊ยอุ๊ยผม ผมผมเล่นไม่ดีเลยว่ะ
やる。
ไม่เป็นไรอะ stun ละ ทีนี้ก็ Harumasa รัวๆเลยครับ มันจะแรงมาก ดูดิ ดูครับ แรงไม่แรงดูครับ โอเคบอสละ เดี๋ยวดูนะ แรงไม่แรงมาดูตอนตีบอส เก็บ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับ
許しはしない。
อันนี้ผมเล่นแบบไก่ไก่กากาเลยนะ buff โลให้รู Harumasa รอแล้วก็ฉิงยี่ไป ฉิงยี่ ดูนะครับดูนะครับทุกคน
お縄につけい。今すぐ強気がいるようだ。
stun เสร็จ ก็เอา Harumasa ออกมาครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับแล้วก็เล็งแล้วก็ฟัน ฟันอีกทีนึง แล้วก็กด skill อี เอ็กซ์ แล้วก็พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป ฟันฟันฟันแล้วก็ ulti ครับ
さすれば必中。
แรงมากเห็นไหม ชุดเดียวนะครับรู้เรื่องเลย คือถ้ามอน stun อ่ะมันแบบโคตรแรง อันนี้คือ up up ได้ประมาณ <laughs> ประมาณเอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ขออีกรอบหนึ่งพิ้วๆหน่อยเมื่อกี้แบบเล่นไม่ค่อยพิ้วเลยครับ หลักๆแล้ว damage จะมาจากการฟันกับกับ ulti นะครับ อ่ะขออีกรอบหนึ่ง พลังงานพออยู่ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้บ่อยครับ นานๆมาทีกลับมาเพราะว่ามีตัวละครแจกฟรีนะ ตัวนี้เดี๋ยวรอของประจำสัปดาห์รีนะครับ อัพให้ตัน ก็น่าจะโหด อันนี้ขนาดมอนไม่แพ้สายฟ้านะทุกคนดูนะ หลักๆแล้วทำให้มอน stun ก่อนครับ stun กับติดสถานะแล้วก็เอา Harumasa มายำ มาทำ damage รัวๆ ถ้ามอนไม่ stun นี่คือ ไม่แรงครับ บอกเลย วิวิวิโดนอยู่ละ โอเค Harumasa มา มาครับ ขอมอน stun หน่อยชิงยี่ ชิงยี่ ขอมอน stun หน่อยครับ Harumasa มา ดูนะครับ ดูความแรงของพี่แกนะครับ เรียบร้อยครับดูดิ ไวมากอะ ถ้ามอน stun นะ ไม่ stun ไม่เลง ตีไปก่อน ดูนะครับ แบบเต็มหลอดนะ
がいるようだ。
บอสแบบเลือดเต็มหลอดมาดูดิ มาดูดิ จะแรงแค่ไหน Harumasa มา บทเพลงนี้เพื่อแกเลยเลงแล้วก็ยิงแล้วก็ฟัน แล้วก็ฟันอีกทีนึง แล้วก็กด skill อี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็เข้าไปฟัน นะครับแล้วก็ ulti ครับ
全く見くびられたもんだ。
หนึ่ง combo ไป เออแบบนี้ครับ โคตรเท่ แจกฟรี แต่โคตรโหด โอเค ประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังอัพไม่ตันนะ ผมว่าอัพตันนี่ก็ แรงแรงกว่านี้ อันนี้ดิสผมใช้แบบ ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาชุดดิสให้ดูครับ เราไปเล่นสายผมได้
出撃火力。
おっと、そろそろ定時かな。
แรงอยู่ ชุดดิสเป็นสายฟ้า เอ่อ สายฟ้าสี่ครับ ตัวนี้ เน้น เอ ที เค นะ เอ ที เค ครับ เอ ที เค แล้วก็อันนี้ผมเอาไป crit rate crit damage นะครับ ดิสเสริมก็เป็น crit rate สองชิ้นนะครับ บวกไป เอ่อ ตัวนี้เป็นประจำตัวนะครับ ประจำตัวบวก crit damage อยู่แล้วนะ ผมก็เลยเอาออฟรองออฟหลัก ชัดไอ รูสี่นี่เป็น crit rate นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถือว่า คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าต่อการเปิดประจำตัวนะ เพราะว่ามันแรงมากครับ ตอนตอนแรกใครเอามาลองเนี่ย ถ้าไม่มีประจำตัวผมว่าไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ หรือว่า ไม่มีมอน stun ที่ดีๆ สักตัวนะ ผมว่าเล่นยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงครับ ถ้าตอนไม่ stun นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ